ครับ วันนี้ก็ใจ๊เป๋นกำโวหารธรรมดานะครับ ก็เป๋นวันนี้ เป๋นนิมิตหมายอันดีอย่างยิ่งในวันนี้นะครับ เฮาท่านทั้งหลายนะครับ ได้มาปะมาปบกั๋น 314 คนนะครับ มีตึงรุ่นลูกนะครับ รุ่นหลานนะครับ ได้มาหากั๋นในวันนี้ นับว่าเป๋นนิมิตหมายอันดี ในตั๋วข้าพเจ้าก็เป๋นประธานผู้นึ่งนะครับ เด็กน้อยข้าอยู่ตังหมู่ 12 นะครับ บางท่านก็ฮู้ บางท่านเกยมา บ่าเดี่ยวนี้เฮามาได้เก้าสมัยนะครับ ถ้าว่าเถิงจบก็จบหลักสูตรนะครับ ครับ วันนี้ก็จะฮ้องขวัญเล็กๆ น้อยๆ นะครับ เพื่อเป๋นกระสาย ซึ่งบ่ได้เตรียมหยังมานะครับ ขอหื้อเฮาท่านทั้งหลายได้ตั้งใจ๋และก็ระลึกส่วนตั๋วนะครับ เหมือนกับเฮาได้มาร่วมพลังจิตใจ๋ทั้ง 314 คนนะครับ คือความสุขความเจริญงอกงามแก่หมู่เฮาทั้งหลาย ท่านผู้สูงอายุทั้งหลายนะครับ ในข้าพเจ้าก็ความจ๋ำก็ร่อยหรอนะครับ อาจาใจโส อาจาใจโย อาจมังคโล อาจาในวันนี้ก็เป๋นวันดีสีใสบ่เจ้า ผู้ข้าก็ขอเรียกขวัญเจ้าตัง 314 คน หื้อมาอยู่ยังตั๋วต๋นในวันนี้แล้ว หื้อมีใจ๋ผุดผ่องแผ้วดีงาม ตังท่านบริหาร และตังผู้พนักงานจุผู้ ก็ขอหื้ออยู่ตี้จ๋ำเริญใจ๋ หื้อทำสิ่งใดก็สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประก๋านแด่เต๊อะ ต่อไปจะเป๋นก๋านมัดมือเนาะ พิธีกร
ครับ ในโอกาสนี้นะครับ
มัดมือ ก็ว่าไปนำกั๋นเนาะ อาจาใจโสจะ ในวันนี้ก็หากเป๋นวันดีทิถี ใส่ว่าเจ้าข้าจะมัดมือเจ้าตังหลาย อยู่เย็นเป๋นสุขเตี้ยงเต้า ฝ้ายเส้นนี้เป๋นฝ้ายอันบริสุทธิ์ มนุษย์หากอุปโภค มนุษย์โลกหากตึงแผง แม่นมัดแก้วมัดแสงก็มันบ่ยาวบ่สั้นปอประมาณ จักมัดมือจักมัดหน้า มัดมือสองเจ้าอยู่จังวันนา แต่ดีเลย ฝ้ายนี้ก็ได้มาจากตักกศิลา อันวิเศษ ผ้าขาวแท้บริสุทธิ์ พระมนุษย์หากบริโภค พระพุทธโลกอาจแปง แม่นผูกแก้วผูกแสงก็มัน แม่นบ่ยาวบ่สั้นปอประมาณ แม่นจักผูกจ๊างไปสร้างก็อยู่ จักงัวควายขี่โลกะโหน จักผึกมงคลก็หื้ออยู่วุฒิจ๋ำเริญใจ๋แต๊ดีหลี สัพพะทุกขา สัพพะภยา สัพพะอันตรายา ปิวินาสสันตุเต นี่ก็มอบหมายหื้อประธานผู้สูงอายุทุกท่านนะครับ ได้มัดมือหื้อแก่ทุกท่านตี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำนี้นะครับ
ครับ ในโอกาสนี้นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คณะผู้บริหารนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ สมาชิกสภานะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ได้มาบริเวณด้านหน้านะครับ ทางประธานผู้สูงอายุจะได้ผูกข้อไม้ข้อมือนะครับ ให้กับทุกท่านนะครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ